ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
เซ็นสัญญาเข้าสังกัดไหทองคำเรคคอร์ดปุ๊บ นายห้างไหอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำก็เปรถตู้คันใหม่ป้ายแดงให้โชคโชคมงคลไหทองคำหรือโชค รถแห่ทันที งานนี้หนุ่มโชคจะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
ก็โอ้โหรู้สึกรู้สึกดีมากต้องขอบคุณนายห้างประจักษ์ชัยครับที่อ่ารักและเอ็นดูเพราะว่าเรื่องรถเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะเมื่อก่อนผมต้องเช่ารถตลอดแล้วมันจะหนักค่ารถตู้มากแล้วพอเรามาอยู่ไหปั๊บทางนายห้างเห็นว่าตรงนี้มันเป็นแบบจุดที่มันขาดใช่แกก็เลยแบบจัดจัดการหาให้อะไรเงี้ยต้องขอบคุณนายห้างแล้วก็แม่แอนมากๆเลยถามว่ามาอยู่ไหชีวิตดีขึ้นผมบอกเลยว่าดีขึ้นมากเลยครับไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเจ้าภาพเรื่องอะไรเพราะว่าเจ้าภาพเขาก็มั่นใจขึ้นกับการทำงานเพราะว่าเราอยู่กับค่ายไหเป็นค่ายที่แบบทำไมทุกคนยอมรับอยู่แล้วเพราะว่าเป็นค่ายที่มาตรฐาน ไม่ว่าจะเรื่องงานคิวงานอะไรอ่ะไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าไม่มีตกหล่นแน่นอน
อย่างชื่อถ้าตอนนี้เรียกค่ะจะเป็นโชค
ใช่
รถแห่หรือจะเป็นโชคไหทองคำ
จะเป็นโชคโชคมงคลไหทองคำ ใช่ครับ หรือว่าโชค รถแห่ไหทองคำ มันเป็นนามสกุลไหทองคำเข้ามาใช่
แล้วเป็นลูกรักของนายห้างไหมคะตอนนี้เวลาคนแซว
ก็ถามว่าเป็นลูกรักไหมนายห้างก็เอ็นดูใช่ครับนายห้างก็รักรักพี่ๆทุกคนนั่นแหละใช่ครับแต่ว่าเขาก็อาจเอ็นดูเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาใช่ครับเพราะว่าเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนายห้างก็อาจจะลงมาดูแลในบางส่วนก็จะมีพี่ต้อยเป็นผู้จัดการคนหนึ่งใช่ครับ
ในห้างมีสั่งห้ามมีกฎเหล็กเกี่ยวกับสาวๆอะไรอย่างนี้ไหมคะเพื่อไม่ให้มีดราม่าเหมือนที่ผ่านมา
ถาม
เออ
ถามถามว่าสั่งห้ามไหมก็มีมีมีบอกบอกบ้างเขาบอกว่าช่วงนี้ให้ลุยงานทำทำงานเก็บเงินให้ครอบครัวให้พ่อแม่ดีกว่าเราจะได้แบบใช่ไหมเราจะได้แบบรู้สึกว่าสบายใจขึ้นทำงานเก็บเงินทำบ้านให้พ่อให้แม่ดีกว่าจะได้แบบ
แล้วก็ทำตามเลยไม่ทัน
แล้วก็ทำตามเลย
เอาเป็นว่าเรามาเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มโชคโชคมงคลไหทองคำกันเยอะๆนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย